เกาหลีเนี่ยมา เคารพและคารวะทหารไทย ที่
ที่เคยไปร่วมรบในสงครามเกาหลี
ถูก และเสียชีวิตนะครับที่ราบ
ฮะ
21 นี่แหละ
ครับ
นะครับให้ดู เป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะเรียนอย่างนี้ต่อนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างท่านผู้ชมไปหาดูได้เนี่ยครับ ตัดภาพให้เห็นไปเร็วๆนะครับ เราก็มาดูว่า ผมเนี่ยเคยไปเกาหลี ไปเสร็จเนี่ยนะครับสิ่งที่ได้เห็นเนี่ยนะครับก็คือว่า ตอนที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองตอนญี่ปุ่นไปยึดครองเกาหลีทุกคนรู้เลยผู้หญิงเกาหลีถูกข่มขืนถูกฆ่าถูกทำร้ายคนเกาหลีถูกมากนะครับเกาหลีสู้มาก ปรากฏว่าที่พิพิธภัณฑ์พิเศษตั้งอยู่ที่สวนอิสรภาพดอแซมุนเนี่ยนะครับ ผมจะเรียนว่า พิพิธภัณฑ์นี้นะครับผมไปมาแล้ว เด็กเกาหลีทุกคน ต้องไปดูที่พิพิธภัณฑ์
คือเขาปลูกฝังให้รักชาติให้รู้ว่าก่อนที่จะมาเป็นชาติเนี่ยโดนกดขี่ข่มเหงมาขนาดไหน
เพื่อให้รักเพื่อนำพาประเทศ
ฮะ ครับ
ให้เห็นถึงความเป็นชาติที่ต้องร่วมกัน
ครับ
ผมถามนี้กลับมาที่เรากลับมา วันนี้นะครับ มีคนจำนวนหนึ่ง ต้อง นะขนาดมันปั่นเป็น10 ล้านนะ
ฮะ
เลิกสิ่งเหล่านี้หมดได้ยังไงประวัติศาสตร์2475ไม่ได้เขียนว่าคณะราษฎรเป็นวีรบุรุษ
ฮะ
นะครับเอาความจริงทั้งสองด้านมาเปรียบเทียบให้เห็นว่าคณะราษฎรด้านหนึ่งก็ทำความเลวร้ายอะไรให้เกิดขึ้นประเทศไทยบ้าง
ครับ
คุณต้องทำความจริงเหล่านี้ในระยะยาวคือตอนนี้มันคุณต้องวางการต่อสู้ทั้งในเฉพาะหน้าและระยะยาวแต่ไอสภาพที่นักการเมืองมาเสวยสุขอยู่ในปัจจุบันปีกว่าๆเนี่ยนะนี่ก็เริ่มทนไม่ได้เหมือนกัน